สวัสดีค่ะ Anchana ที่ดินระยองนะคะ วันนี้พามาดูที่ดินแบ่งล็อกนะคะ ที่มาบตองนะคะ บ้านมาบตอง อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยองนะคะ มีแปลง 1 ไร่ 1 ไร่ 1 งานนะคะ ขายอยู่ที่ไร่ละ 695,000 บาทนะคะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะมากเลยสำหรับทำบ้านพักนะคะจะดีมากเลยสำหรับคนเมืองนะคะ มามีที่พักสายตาของคนเมืองนะคะ ไม่ไกลจากกรุงเทพสักเท่าไหร่นะคะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วค่อยกลับไปทำงานต่อนะคะ การเดินทางก็สะดวกค่ะ เดินทางจากกรุงเทพมาใช้เวลา 2 ชั่วโมงนะคะ หรือจะมาจากศรีราชาบางแสนก็ใช้ระยะการเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆ การเดินทางสะดวกค่ะ อันนี้ที่เป็นที่วิวเขา อากาศสูดอากาศได้เต็มปอดมาก ที่ดินเหมาะมากนะคะสำหรับทำบ้านพักหรือทำบ้านสวนนะคะ ไว้มาพักผ่อนช่วงวันหยุดนะคะ หรือเราจะทำสวนเพื่อการเกษตรก็ได้นะคะและได้วิวด้วย ได้บรรยากาศด้วยสำหรับท่านที่สนใจนะคะ สามารถโทรติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0991105495 นะคะ หรือติดตามช่อง Anchana ที่ดินระยองนะคะ เพจซื้อขายที่ดิน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ